ดัดได้ครับ ขัดเงานะครับเรียกว่าขั้นตอนการขัดเงา ไกก็จะเป็นตัวนี้ครับยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่อะไรประกอบเสร็จจะเป็นอย่างนี้ครับ เงาของเรานะครับ ปีกซีเนียมนะครับ หนา6 มิลตัวนี้390ยังไม่ขัดเงานะครับตัวนี้390ครบครับทุกรับทุกแขนง เงาก็จะสวย ช่างทำลูกดอกนะครับหนุ่มหล่อของเรา หนุ่มหล่อของเราเมื่อกี้ลืมกดถ่าย <laughs> มือประกอบของเรานะครับมือประกอบมือหนึ่งนะครับ ประกอบยังไม่ได้ขัด จะเป็นอย่างนี้ครับ ยังไม่ได้ขัดเงายังไม่ได้เจีย อันนี้คือยังไม่ได้ประกอบ นี่ครับอุปกรณ์แต่ง ถ้าขัดเงาเสร็จนะครับ จะเงาอย่างนี้เลยเป็นไกปืนบกนะครับตัวนี้ มีขายาว8 เซนนะครับ ไกขายาว8 เซนครับตัวนี้ปืนบก ไม่มีเซฟ ตัวนี้390ครับโทรสอบถามได้ที่ 0825201925 นะครับ ตี๋อุบลนะครับ เนี่ยประกอบเสร็จเจียเสร็จขัดเงาเสร็จตัวนี้เป็นไกบกเซฟนะครับขายาว8 เซน ยึดน็อตด้านบน ไกพวกไกน้ำแล้วก็มีนะครับ มีพร้อมส่งเลยนะครับไกน้ำ ปืนดำยิงจะเป็นตัวนี้ครับ ยาว93 เซนนะครับ ไกสองระบบก็มีครับยิงหนังกระติกได้ยิงลูกดอกได้ครับตัวนี้ มีเซฟด้วย มีเซฟ กด safe ปุ๊บยิงลั่นนะครับ ขึ้น safe จะไม่ลั่น ขึ้น safe จะไม่ลั่นนะครับ กด safe กดลั่น ลูกดอกเราก็มีนะครับ ตี๋อุบลนะครับสอบถามได้ ลูกดอกยิงปลาบนบก นะครับ ปืนยิงปลาครับ ปืนบกของเรา ที่ใช้อยู่นะครับ เนี่ยติด roller ติด roller นะครับตัวนี้ ยางมัด จะใช้ตัวนี้นะครับยางมัดใส่ roller ไม่ใช้แล้วยางไม่ใช้ ครับผมโทรสอบถามได้ ไลน์ก็ 0825201925 นะครับ ไกเหล็กเซฟ ยิงเป็นบกนะครับขายาว8 เซน นี่เป็นตัวธรรมดา อันนี้จะเป็นไกหนา ไกยิงหนูนะครับ ใช้ลูกดอกได้4-6 มิล6-10 มิลนะครับตัวนี้ ตัว300ครับ ยิงไม้ยิงหนูก็ได้ใช้ไม้ไผ่ หรือว่าลูกดอกที่ใหญ่กว่า6 มิลนะครับ ใช้ได้ ครับผม